บันทึก EPOPARIS วันที่ แปด คนที่หนักแน่นต่อเป้าหมายจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เป้าหมายเป็นจริง วันนี้ผมตั้งเป้าหมายจะไม่ทานของหวาน และบังเอิญว่าต้องมาเจอของหวานที่เป็นของโปรดทั้งนั้นวางตรงหน้า ทำให้ผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เคยอ่านเจอในหนังสือเมื่อนานมาแล้ว ชายคนหนึ่งหาสารพัดวิธีที่จะไม่กินของหวาน ทุกครั้งที่เขาถูกชวนไปงานเลี้ยง ทันทีที่พนักงานเสิร์ฟนำของหวานมาวางตรงหน้า เขาจะแอบหยิบเกลือ หรือไม่ก็พริกป่น เทใส่ลงไปในถ้วยของหวานของเขาทันที เขาเรียนรู้ว่าการคิดว่าจะไม่กินของชอบที่วางตรงหน้าในขณะที่เขายังนั่งอยู่นั้น มันไว้ใจไม่ได้ เขาจึงทำให้มันกินไม่ได้ ใช่ครับ ทำให้มันกินไม่ได้ จะได้ไม่ต้องเสียดาย แน่นอนว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้น ผมเองก็แค่ลุกขึ้น แล้วเดินออกไปจากตรงนั้นครับ แต่จะว่าไปการทำให้มันกินไม่ได้ ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ ถ้าคุณหนักแน่นต่อเป้าหมายจริงๆ แล้วก็คุณต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง โอเคปะ?